ไขสำคัญที่เคยพูดไว้เรื่องของพรรคภูมิใจไทยเรื่องนโยบายกัญชาเสรีก็อาจจะขอโอกาสนี้ให้พรรคประชาชาติชี้แจงนิดนึงค่ะว่าการจับมือครั้งนี้ค่ะมันต้องทำความเข้าใจพี่น้องในสามจังหวัดยังไงบ้างคะ
ก็กลับเรียน ท่านสื่อมวลชนและพี่น้องนะฮะ คือวันนี้เรายังไม่ได้พูดคุยกันในเรื่องนโยบาย แต่ตอนที่เรารวมตัวกันแปดพรรคเนี่ย มีพรรคเพื่อไทยอยู่ด้วย มีพรรคเสรีรวมไทยอยู่ด้วย มีพรรคเพื่อไทยรวมพลังอยู่ด้วย แล้วมีพรรคพลังสังคมใหม่อยู่ด้วย ส่วนที่ไม่จะอยู่อีก อีกสี่ห้าพรรคเดี๋ยวก็จะมา อีกระดับหนึ่งนะฮะ เราก็จะเห็นว่า พรรคเพื่อไทยอย่างน้อยก็เห็นด้วยกับ เอ็ม โอ ยู คือเราอยากจะสร้างสันติภาพ ความสันติสุข และก็ความเจริญรุ่งเรือง ทำให้ ภาคใต้ประเทศไทยมีเสถียรภาพเรื่องความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจสังคม อันนี้นโยบายนี้ผมเชื่อว่าเป็นจุดยืนของพรรคประชาชาติ ใน เอ็ม โอ ยู ดังกล่าวที่มีพรรคเพื่อไทยอยู่เนี่ยฮะ เราก็ยังมี การ กรณีเรื่องแก้ปัญหายาเสพติด แก้ปัญหาคอร์รัปชัน เราจะนำบ้านเมืองมาสู่หลักนิติธรรม นะคือใครทำผิดกฎหมายก็ว่าไปทำผิดกฎหมาย แม้แต่เรื่องการนำกัญชา เข้าไปอยู่ในบัญชียาเสพติด ใน เอ็ม โอ ยู ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ไม่ใช่หมายตามว่าเป็นนโยบายซึ่งพรรคเพื่อไทยอาจจะแก้ไขได้แต่อย่างน้อยพรรคที่มานั่งแถลงข่าวในวันนี้ ก็เห็นด้วยกับจุดยืนดังนี้ วันนี้บ้านเมืองที่สำคัญอย่างยิ่ง เราอยาก สร้างแก้ปัญหาความแตกความสามัคคี เรา จำเป็นต้องมีรัฐบาลนะครับ มีความเจ็บปวดบ้างเมื่อฝ่ายประชาธิปไตย ไม่ได้ดังสิ่งที่ต้องการ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราผลักดันจะแก้ก็คือรัฐธรรมนูญเนี่ย ที่ ให้เสียงประชาชน เล็กกว่าสวที่มีการแต่งตั้งซึ่งเราก็ต้อง นำมาแก้ปัญหายังดีกว่าปล่อยให้ อันดับ ที่ไม่เป็นประชาธิปไตยมาเป็นนายกอันนี้เป็นจุดยืนนะครับ
ในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำนะพรรคเพื่อไทยนะครับ ในเบื้องต้นนี้เรายังไม่ได้พูดคุยกันเรื่องลงลึกถึงนโยบายที่จะทำร่วมกันเป็นนโยบายรัฐบาลนะครับแต่เคารพจุดยืนของพรรคประชาชาติในเรื่องของ นโยบายเกี่ยวกับกัญชานะครับ และเบื้องต้นที่เราได้พูดคุยกับพรรคภูมิใจไทยเนี่ย บรรยากาศเป็นไปด้วยดีครับเขาอยู่บนพื้นฐานที่เป็นเหตุเป็นผลนะครับผมเชื่อว่า ตอนที่เรามาจัดทำรัฐบาลร่วมกันเนี่ย นโยบายเรื่องกัญชาจะออกมาที่เป็นประโยชน์นะครับและไม่มีข้อขัดแย้งเกิดขึ้นเราเชื่ออย่างนั้นนะครับ คำถามสุดท้ายท่านครับ
ขอขอถามคุณภูมิธรรมค่ะ
ถ้ามีคุณภูมิธรรมตอบได้ครับ
คืออยากจะทราบค่ะว่าตอนนี้ค่ะก็จะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะทีเนี้ยทางด้านของสวค่ะก็ยังให้ความเป็นห่วงว่าจะแก้หมวดหนึ่งหมวดสองหรือเปล่าคะ
ก็ตะกี้ที่เราพูดไปชัดเจนแล้วครับว่า หมวดที่เกี่ยวข้องกับสถาบันของชาติเนี่ยเราไม่เข้าไปเกี่ยวข้องเพราะนั้นตรงนี้คือเราให้กระบวนการนี้เดินไปเพื่อจะแก้และก็ไม่ไม่กระทบต่อมาตราซึ่งเกี่ยวข้องกับองค์พระมหากษัตริย์
ครับก็ถือโอกาสขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพทุกท่านนะครับ ยุติการแถลงข่าวนะครับ
ก้าวไกลที่ไหนคะ ป๋าป๋าคะจับมือค่ะ ป๋าป๋าจับมือก่อน ก้าวก้าวไกลที่สภาเลยไหมคะ นัดที่สภาเลยไหมคะ นัดคุยก้าวไกลที่สภา
ครับนี่เป็นบรรยากาศสดจากภายในสภาเดี๋ยวให้เขาจับมือกันก่อนนะครับ <laughs> จับมือกันนิดนึงนะฮะ อ่า รอนิดนึงนะครับคุณผู้ชม เพราะว่าตอนนี้เรา